นะครับ ในช่วง 10 โมงกว่าเกือบ 11 โมงนะครับ วันที่ 1นะครับผมวันนี้ก็วันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับผม วันนี้แนวทาง สรุปนะครับ ก็จะมาลงให้เอาไว้ดูเป็นแนวทางกันนะครับผมวันนี้งวดนี้อาจจะช้านิดนึงเนาะนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสรุปก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ มาดูสรุปกันเลยเนาะ สรุปแล้วที่จริงผมลงให้ในกลุ่มหลายวันแล้วนะครับ ลงให้หลายวันแล้วเพียงแต่ยังหาเวลามาลงให้ในช่องไม่ได้นะครับ ลงให้หลายวันแล้วนะครับ 4-5 วันนะครับ วันนี้นะครับ เด่นบนน่าจะอยู่ที่4กับ5นะครับ ก็ตามสูตรวิ่งบนเก่านะครับ4กับ5ก็มี 47 48 49 40 41 57 58 59 50 51นะครับ ตรงนี้ก็ ยกมาจากไอ้2ตัวบน25ชุดนะ ยกมาเลยนะ47 48 49 40 41 57 58 59 50 51 2ตัวบน25ชุดตรงก็วันนี้ก็น่าคาดว่าน่าจะเข้าเป้านะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกให้ถูกหรือเปล่า ก็น่าจะอยู่โซนนี้นะครับ ถ้า4กับ5ไม่มานะครับ นี่ถ้าคาดไว้ว่าถ้า4กับ5ไม่มา อาจจะออก แถวนี้ก็ได้นะเลข2นะครับ เพราะว่าเลขกำลังวันมันวันนี้มันเลข2นะครับ เลขกำลังวันวันจันทร์ก็คือเลข2เนี่ยก็ วันๆอยู่นะว่าถ้า4ไม่มานี่2มันอาจจะมาแทนนะครับ แถว2 27 28 29 20 21ถ้า2มานะครับ ก็มีอยู่5ตัว แต่ผมชอบเลข4นะครับเลข4เลข5ก็เลยจับมาเป็น สูตรวิ่งบนแทนนะครับแต่จริงสูตรวิ่งบนที่เป็น2ก็มีนะครับ สูตรที่วิ่งบนที่เป็น2ก็มี แต่ก็อาศัยตามสูตรเก่านะครับ ชุด3ตัวนะครับผม ก็ที่เน้นๆนะครับ ก็จะมี749 740 759 750 849 840 859 850นะครับ ก็เน้นอยู่ที่740 750 840 850 59 59นี่สวยนะ59 49นะครับ ตัวที่เน้นก็อยู่นี่นะครับที่ผมดอกจันไว้นะครับ49 40 59 50ส่วนข้างล่างนะครับผม สูตรเก่าเลยนะครับ ก็ได้901นะครับ ก็เป็นตัวที่เด่นที่คาดว่าน่าจะมานะอีกนะครับ สูตรนี้นี่คือ901ไม่รู้จะเลือกถูกหรือเปล่านะครับ ตัวที่เลือกออกมาก็คือ0กับ1นะครับ เพราะว่าสูตรนี้ มันชน0ชน1นะครับ ในกลุ่มนี้จะลงให้ดูแล้วนะสูตรนี้ มันชน2ตัวนี้นะครับ ชน0กับ1ไม่รู้ว่าจะเป็น1หรือจะเป็น0แต่ผมก็เลือกเลข1นะครับ เลข1นี่ก็ไม่ออกนานนะครับ ก็จะมี15นะครับ16 17 19เอา16นี่ขอวงไว้เลยเพราะว่ามันมีอยู่แค่4ตัวนะครับ 15 16 17 19นะครับแต่จริงสูตรมันก็มี3ตัวแต่ว่าผมก็จับคู่กันไว้อีกนะครับเผื่อมันออกมาคู่นะครับ เผื่อ9กับ1มันมาด้วยกันนะครับเผื่อ9กับ1มันมาด้วยกันเพราะว่ามีหลายๆสูตรที่ลงให้3ตัวแบบนี้แล้วมันมาด้วยกันบ่อยนะครับ ก็เลยต้องจับ19ไว้ด้วยนะครับ เพราะมาครบ2ตัวล่างเนี่ยมันมี9มี0มี1มี6มีครบเลยนะครับดังนั้น4ตัวนี้ ก็น่าจะ มีโอกาสเข้าล่าง17 15 16 19นี่สวยนะครับ หลายท่านก็วันนี้ก็ถามว่าวันนี้มีโอกาสเบิ้ลไหมนะครับ หวยเบิ้ลนี้ไม่ออก มาสักพักแล้วนะ ไม่ออกมาสักพักแล้วนะครับ ถ้าวันนี้นะครับถ้ามันจะเบิ้ลนะครับ น่าจะเบิ้ล มีโอกาสเบิ้ล3ตัวบนนะครับ2ตัวล่างไม่น่าเบิ้ลนะครับ3ตัวบนมีโอกาสเบิ้ลนะครับ ถ้าเบิ้ลนะครับ มันจะเบิ้ลตัวไหนนะครับข้างบน ข้างล่างนี่ไม่น่านะครับ3ตัวบนนี้ถ้ามีโอกาส เบิ้ลนะครับก็คือ744 844ถ้ามันจะเบิ้ลนะครับ2ตัวนี้ เพราะว่าเบิ้ลนี้ก็ไม่ได้ออกนานนะครับ มีแต่ออก เบิ้ลหน้าเบิ้ลข้างหน้านะเบิ้ลท้ายเนี่ยยังนะครับ ถ้าวันนี้ถ้ามันจะเบิ้ลนะครับก็น่าจะติดไว้บ้างนะครับ44 744 844นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าแนวทางหลายๆท่านก็อาจจะทราบแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้ลงให้ในกลุ่มหลายวันแล้วเนาะบางท่านก็อาจจะเห็นกันเรียบร้อยแล้วแต่ผมก็มาย้ำ ก่อนสลากออกอีกทีนะครับใครชอบตัวไหนก็ลองซื้อ สลากติดไว้ดูนะครับเพราะผมก็ซื้อในนี้เลยนะครับ ผมก็ซื้อมาตั้งแต่749 740 759เมื่อวานนี้ก็ได้750มานะครับ เมื่อวานนี้ได้750มา7นี่มัน น่าจะมีนะครับ เลข7เนี่ยมันน่าจะมีแต่ไม่รู้ว่าจะมาวางไว้หลักร้อยถูกหรือเปล่านะครับ เลข7ในวันนี้มันเด่นนะครับ นี่เลข7นี่เด่น แต่ผมก็เลือกมาไว้ที่หลักร้อยนะเลข7นะครับ ในสูตรมันก็มีเหมือนกันนะเลข7ใช่ไหมครับแต่มันจะอยู่หลักหน่วย มี17 27 37 47 57นะ มีอยู่5ตัวนะครับที่เป็น7แล้วก็ วันก่อนไปตลาดนัดนะครับผม <laughs> จะไปซื้อ750นะครับ นี่ ไปเดินแผงตลาดนัดวัน เมื่อวานนะครับนี่ไปเห็นเลขนี้พอดีใน750แกะเลยนะครับผมก็ซื้อเลยว่าเอาเลขนี้นะครับ750สลากกินแบ่งรัฐบาล แกะขึ้นมานะครับ <laughs> แกะขึ้นมาจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยก็ว่าจะไปแล้วเอาที่ไหนได้ไม่ใช่750นะครับ <laughs> เป็นเลข471นะครับ มันเป็นยังไงไม่รู้เนาะตาลายหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับ ก็เลยไปซื้อ741เฮ้ยไม่ใช่741เลย7471นะครับผม นะครับ471นี่เล่าให้ฟังนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตัวนี้คือตัวนี้ ตั้งใจจะซื้อ750นี่คือเล็งไว้นะครับซื้อเมื่อวานนี้ไปเดินแผงลอตเตอรี่มา จะซื้อ750แต่หยิบขึ้นมาเป็น471มันก็เลย งงๆไม่รู้ตาลายหรืออะไรก็เลยต้องเอาทั้ง2ใบนะครับเอาทั้ง750เอาทั้ง471มานะเพื่อมันอาจจะฟุกถูกรางวัลนะครับ อันนี้แค่เล่าให้ฟังนะครับ หวยเบิ้ลนี่ก็น่าสมควรจะติดไว้นะครับเพราะว่า ไม่ได้ออกนี่หลายงวดนะครับ ไม่ได้ออกนี่หลายงวดนะครับ44 744 844หลักร้อยน่าจะอยู่ที่2ตัวนี้นะ7กับ8นะครับ ล่าง94 92 <laughs> นะครับก็สวยนะครับ94 92ส่วนเลขวิ่งเงินล้านนะครับเนี่ยเมื่อกี้ก็ลืมบอกเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับ เลขวิ่งเงินล้าน มีโอกาสมาบน 20% มาโอกาสมาล่าง 80% นะครับ เพราะว่าล่างมันมีอยู่แล้วนะ ชน0 1นะครับ จะเป็น0หรือจะเป็น1แค่นั้นไม่รู้จะฟันถูกหรือเปล่านะครับไม่ใช่ฟัน0ออก1ฟัน1ออก0นะ นะครับหวังว่าขอให้มันถูกตรงกับรางวัลที่ออกก็แล้วกันนะครับ รอลุ้นเย็นนี้นะครับผม ว่า สิ่งที่คาดไว้เนี่ยมันจะตรงกับรางวัลที่ออกไหมนะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับว่าสลากมันจะออกตัวไหนนะครับ ก็ได้แต่คาดเดาตาม <laughs> ขอโทษด้วยนะครับผมแม่เมื่อกี้ไฟฟ้าตกนะครับผมตกโอ้โห เน็ตเลยสะดุดนะครับค้างตะงึง <laughs> นะครับไฟมาดันมาดับมาตกตอนที่กำลัง ถ่ายทอดสด <laughs> นะครับ มีออมสินไหมอ๋อมีออมสินนี่อยู่ลงในกลุ่มนะครับเมื่อกี้ก็ไม่ได้หยิบ มาให้ดู <laughs> นะครับอยู่ในกลุ่มนะครับ ออมสิน ก็รอลุ้นรัฐบาลตอนเย็นก็แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเย็นนี้นะครับ25ชุด ตรงนะครับก็ลองดูนะครับ ผมว่ามันน่าจะเข้าแล้วสูตรมันเดินดีนะครับ ทั้ง หลักสิบ หลักหน่วย หลักหน่วยนี่ยังเดินดีไม่หลุดนะครับ78901หน่วยบน สูตรยังเดินดีนะครับก็ไม่รู้จะเป็นตัวไหนแหละ78901นะครับ ก็น่าจะอยู่โซนแถวหน้านี่นั้น7890นะครับ ชอบ15บนนะครับ บางท่านบอกชอบ15บน นี่อันนี้มีแต่ตัวนี้จะเป็น51นะครับ ตัวนี้จะเป็น51ใครที่ไม่อยากพลาดนะครับผมก็เข้ามาได้นะครับที่ไลน์กลุ่มนี่นะครับ ฮานอยลาวนะครับอันนี้คือลายใหม่นะครับลายเก่าเนี่ยมันโดนบล็อกนะครับผม มันไม่สามารถ ตอบท่านผู้ชมได้นะครับผมมือต้องแอดมาลายนี้ลายเดียวนะครับ นี่คือลายใหม่ลายเก่าฮานอย888นั้น ใช้ไม่ได้นะครับผมใช้ไม่ได้เนาะ ต้องแอดลายนี้ วันนี้ก็มีหวยลาวด้วยนะครับวันนี้มีหวยลาวด้วยไหมหวยลาว งวดก่อนนั้นก็เข้าบนเข้าล่างเนาะนะครับ วันนี้ก็รอลุ้นใหม่นะครับ ช่วงเย็นหลังจากลุ้นรัฐบาลไทยเสร็จเราก็จะไปต่อกันที่ หวยลาวนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่หวยลาวกันอีกนะครับเดี๋ยวเพราะว่าผมคิดแนวทาง เสร็จนะครับเดี๋ยวก็อาจจะลงให้ดูนะครับถ้าทันนะครับผมถ้าทัน แต่ถ้าเข้ากลุ่มนี้ก็ รู้เลยนะครับได้ดูทั้งสูตรด้วยนะครับเพราะว่าสูตรนี้มันมีเยอะไม่สามารถลงในช่องนี้ได้หมดนะครับ ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับท่านผู้ชมก็จะได้ไปเตรียมตัวเนาะเลือก ดูนะครับชอบตัวไหนก็พิจารณาเอาตาม ความชอบนะครับอยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับผม คนมีดวงก็อาจจะถูกรางวัลนะครับ ดวงคนเราไม่เท่ากันนะครับดูเลขเดียวกันมีคนที่ถูกแล้วก็คนที่ไม่ถูกอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะแค่นี้นะครับฝากเลขเบิ้ลไว้นะครับ ฝากเลขเบิ้ลไว้744 844สวยนะครับลองหาซื้อรัฐบาลดูนะเผื่อเลขนี้มันอาจจะยังเหลือนะครับผมส่วนใหญ่เลขเบิ้ลนี้ก็ อาจจะเหลืออยู่นะครับ744 844ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีหลังสลากออกนะครับสวัสดีครับ